สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักนะฮะเป็นรถตัก ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย รุ่น แปด ของ KOMATSU นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาเป็นรถตักที่มีไซส์บิ๊กเบิ้มมากๆนะฮะแล้วก็มีความเป็นรุ่นใหม่นะฮะการทำงานของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าคล่องแคล่วว่องไวแน่นอนนะครับไม่หนักไม่ช้านะฮะเหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำงานไวขึ้นมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่ามาสวยเลยนะฮะโฉมใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย นะครับขนาดบุ้งกี่ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นขนาดบุ้งกี่ ห้า คิว นะครับเป็นบุ้งกี่ ห้า คิว นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยขนาดยางที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะเป็นยางเบอร์ ยี่สิบเก้าจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย รุ่น แปด คันนี้นะครับเนี่ยนะและยางเขาสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะยางสวยมากนะครับดอกเหลือเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีบังโคลนหลังมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับกันเศษวัสดุเนี่ยกระเซ็นขึ้นไปโดนตัวรถได้ดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถที่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ torque นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆครับ นี่นะครับเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้บึ้มมากๆนะฮะแล้วก็สภาพเกียร์เขาเนี่ยก็มาสวยดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีฟังก์ชันระบบเกียร์ออโต้มาให้เราเลือกใช้งานนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนหัวเก๋งอีกทีนึงนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้งานกันยาวๆเนี่ยก็จะเหมาะมากๆแล้วก็จะขับสบายมากๆนะครับเป็นเกียร์ออโต้เหมือนรถเก๋งของเราเลยนะครับ นี่นะฮะ ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย นะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับบังโคลนด้านหลังของเขาเนี่ยก็สามารถเลื่อนเปิดได้สบายมากๆเลยนะครับ นะฮะ ก็ดึงออกมาแล้วก็เลื่อนออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะเป็นบานพับเลื่อนแบบนี้นะครับออกแบบมาดีมากๆนะครับไม่ต้องมาคอยงัดขึ้นให้มันหนักๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเลื่อนสไลด์ได้เลยนะครับเหมาะมากๆนะฮะเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบนะครับลูกค้า นี่นะฮะสภาพเครื่องเขามาแห้งสวยดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าเครื่องยนต์กริบเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับรหัสเครื่องของเขานะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU หก ดี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้ครับอ่า เวลาเราซื้อกองหรือว่า maintenance ตัวเอ่อเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยก็สามารถซื้อของซื้ออะไรได้ที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกได้โดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หก ดี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้นะครับอ่าสภาพรอบคันสวยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แน่นอนนะครับพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกแบบนี้นะครับความเร็วรอบของเขาเนี่ยจะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เจ้านี้เจ้าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะก็จะมีกล้องหลังมาให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับนี่นะสวยมากนะฮะ โอ้โหงามนะฮะยางเยิงสวยหมดเลยนะ อ่าเดี๋ยวลองเปิดฝาข้างนี้กันดูบ้างนะครับ บางคนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นตัวสไลด์แบบนี้นะครับ นี่นะก็สไลด์มาเลยนะครับ นะฮะ สวยนะฮะบอดง body เนี่ยสวยเลยนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับ นี่นะเนียนตามากนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นในฝั่งของหัวฉีดของเขานะครับตัวนี้ก็รหัส หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกัน นะครับ สภาพเครื่องเจ้าตัวนี้เนี่ยมาสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับควันดำนี่ไม่ออกเลยนะครับแหลมมากนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะบันดงบันไดสวยนะครับ นี่นะครับ เบิ่มมากนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับแขนเนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับ เป็นแขนเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะตรงติงนะครับกระดูกหมาเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ แน่นดีมากนะตัวนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูสภาพบุ้งกี่ด้วยนะครับ นี่นะครับบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่นะครับอ่าสวยมากนะนี่นะฮะ อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัวห้าร้อยรุ่นแปดคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับไปไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมานะฮะด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัวห้าร้อยนะครับรุ่นแปดคันนี้นะครับเนี่ยนะ อ่าก็สวยงามนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับเจ้าตัวนี้นะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับอ่าเป็น control คู่นะครับอ่าตามสไตล์รถรุ่นใหญ่นะครับเนี่ยฮะก็จะเป็น control คู่แบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเกียร์นะฮะที่ได้บอกไปข้างล่างว่าเป็นเกียร์ท้อนะครับแต่ว่าเขามีฟังก์ชันเกียร์ออโต้มาให้เราได้ใช้งานนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับมีทั้ง manual และก็ออโต้นะครับให้เราได้เลือกใช้งานด้วยกันนะครับเนี่ยนะฮะออโต้ก็จะมีสองระดับนะครับมี auto low นะครับ L นะ L low นะครับแล้วก็เป็น auto high นะครับเนี่ยนะฮะก็สามารถเลือกปรับได้ตามใจชอบของคนขับเลยนะครับเนี่ยนะฮะก็สะดวกมากๆนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับ ชัดแจ๋วนะ <laughs> กล้องหลังชัดแจ๋วนะครับนี่นะ อ่าเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเกียร์ของเขาที่เขาให้มานะครับก็จะมีเกียร์เดินหน้าทั้งหมดสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับ นี่นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับ นะครับเดี๋ยวต้องปลดตัวนี้ก่อนนะครับเป็นตัวล็อกเบรกมือนะครับแล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวลองกดตัวก่อนนะครับ นี่นะโอ้โหนิ่มๆนะฮะ นิ่มๆเลยนะ <laughs> แรงปั๊มดีมากนะครับตัวนี้นะครับกดตัวได้นิ่มๆเลยนะครับเป็นรถรุ่นใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าดูเขากดตัวนะครับ นิ่มมากแล้ว control เนี่ยก็บอกได้เลยว่านิ่มเบามือมากๆนะครับนี่นะฮะ อ่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดทำงานทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับ เนี่ยนะความเร็วก็โอเคเลยนะครับ อ่าความเร็วโอเคเลยนะลูกค้า เนี่ยนะครับตัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยความเร็วนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ นะโอ้โหทำงานได้ไวเลยนะตัวนี้นะครับทำงานไวนะครับ อ่ามาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากเกียร์ถอยหลังก่อนนะครับนี่นะฮะอ่านะครับก็ดึงเลยนะครับ นี่นะไล่ที่เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะฮะ แล้วก็เกียร์สี่นะครับ นี่นะฮะ ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมอาจจะลองไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับไม่เป็นไรนะฮะก็เดี๋ยวลองกันคร่าวๆนะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ นะฮะสี่นะครับอ่าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้นิ่มดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับนิ่มนะฮะพวงมาลัยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่หนักเลยนะครับ นิ่มมากนะทำงานทั้งวันเนี่ยสบายๆนะครับพวงมาลัยนิ่มมากๆเลยนะครับ อ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ test คร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นสภาพภายในด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ ห้าร้อย รุ่นแปดคันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะรถตักที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็เน้นความเป็นรุ่นใหม่นะครับทำงานไวนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA ห้าร้อย แปด คันนี้นะฮะอ่าเป็นตัวที่บิ๊กเบิ้มมากๆนะฮะแต่การทำงานของเขาเนี่ยไวตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่นะอ่านี่นะครับสวยเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับตอนทำงานละเอียดละเอียดนะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอรอบคันของเจ้าตัวนี้นะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่นะคันนี้เนี่ยก็มาสวยพร้อมใช้เลยนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA ห้าร้อย แปด คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ